โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับ channel ของผมเองนะครับคือ channel Software นะครับผมก็แป๊บนึง channel นี้นะครับผมเดี๋ยวว้ายกดผิดอันนี้นะครับผมโอเคนะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับ channel นี้นะผมผมก็จะมาบอกว่า อ่า ตอนนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้จะลงคลิปนะครับผมก็ เดี๋ยวอ่าสิ้นเดือนนี้อ่าวันที่ไม่รู้อะสิ้นเดือนนั่นแหละนะผมผมจะได้อ่าคอมพิวเตอร์ใหม่นะผมก็แล้วผมก็จะทำการอ่า cast บนคอมนะผมก็ พี วี นั่นแหละบนคอมนะผมนะฮะถ้าคอมมันดีนะถ้าคอมมันลื่นนะนะครับผมผมก็จะ cast บนคอมนะผมแต่ตอนนี้นะผมก็จะเอ่อไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมไม่ใช่ไม่ค่อยอะไม่ลงเลยนะผมก็นะนี่ปกคลิปก็ไม่ได้ใส่นะเพราะไม่มีเวลาจริงๆนะผมแล้วก็ทุกคนถามนะผมเอาเวลาไปทำอะไรนะผมเอาเวลาไปทำ channel นี้นะผมนี่ฮะเป็น channel คลิปอ่าฮานะผมตัดต่อนะฮะก็เข้ามาติดตามกันได้นะผมก็ไม่เป็นไรนะผมติดตามกันมาโอเคมาแล้วช่องนี้นะฝากด้วยนะผมช่องนี้ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรละนะผมโอเคก็แค่มาบอกว่าอ่าไม่ได้ลงคลิปนะผมนี่ไม่ได้ลงคลิปแล้วผู้ติดตามก็ขึ้นเลยนะ what the fuck ก็ช่างมันนะผมก็ถ้าผมได้คอมเนี่ยผมจะ cast บนคอมนะผมบน พี ซี นั่นเองนะฮะก็เยี่ยมไปเลยนะฮะบ๊ายบายกูได้ผมฝันดี